มไฟ ไม่ต้องเสียงนะครับตอนนี้ผมเล่นกับแม็กซิมนะ ผมวิ่งไปผมเล่นเนี่ย เปลี่ยนโหมดก่อนนะ นะครับเปลี่ยนโหมดเป็น อะไรดี 4v4 นะครับเรื่องโหมดแล้วนะครับแม็กซิมเป็นคนเลือกให้ครับ แต่ที่จริงผมก็ชื่อแม็กนี่แหละ แต่ว่าหาผมเล่นเป็นแม็กซิมเลย เล่นเกม ปิ้นอย่างเท่ จะตายแล้ว ผมชื่อว่าแม็กซิม บอกชื่อแม็ก ผมชื่อ มาเริ่มกันเลย ลุย
ออกจะจนภัย
ผจญภัยได้ ทำไมมันค้างอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยว เวลามัน โอเค
I trained myself for this on Bermuda.
I trained myself for this on Bermuda.
Hit 'em with gorilla fast.
Blood.
นั้นตรงนั้น
Double kill.
Kill.
ถ้าพ่อแม่ใครนอนอยู่ครับ ขอโทษด้วยนะครับ
Resources here.
Resources here.
ต้องมีอีกเหรอ ไปที่ตี เลยชนะแล้ว ดีเจ
Look at me go.
Look at me go.
I'm not the old me no more.
I'm not the old me no more.
ผมชื่อว่าแบ็คนะครับดูจากตรงนี้ได้นะครับ ผมชื่อว่าแบ็ค อยู่เลขที่ 4อะครับ แต่ผมชื่อแม็กนะ มันกระตุกมากเลยครับตอนนี้เพราะว่า เสียงมัน ดัง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
First blood.
First blood.
โอ้ my god
Double kill. Triple kill.
โอ้ย
Double kill.
Double kill. ทีมผมชนะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นเป็นตัวนี้นะ
Thanks.
รอบสามแล้วนะครับ
Look at me go.
Look at me go.
I'm not the old
I'm not the old me no more.
Resources here.
Resources here.
โคตรเท่ครับแม็กซิม 8 7 6 5 4 3 2 1
Thanks. Blue wall. Sorry.
Sorry.
ให้ละสองให้ละ
Triple kill.
ชนะแล้วครับ
Look at me go.
Look at me go.
I'm not the old me no more.
I'm not the old me no more.
แต่ว่าตอนนี้ผมจะซื้อ AK ไม่ซื้อแล้ว AK อะ อันนี้เป็นตาสุดท้ายนะครับ ต้องชนะสี่รอบ แต่เพื่อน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 
First blood.
Blood.
Thanks.
Thanks.
Ace.
Ace.
ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ จบตรงไหน